ดีจ้า คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคมนะจ๊ะของชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนะ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะจ๊ะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักเนี่ยจะเรียกว่าจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันเนาะ ก็ต้องดูเอานะว่าคุณอยู่ในประเภทไหน และชาวราศีกรกฎท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกลากับคนรักไปเนาะ ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้วเนี่ย ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยมันหลุดออกจากกันแล้วนะจ๊ะ คุณกลายเป็นคนโสดแล้วเนาะ ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเกิดชาวราศีกรกฎท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่า เอ้ยตรงอยู่อะ อันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดออกจากกัน ก็ให้ดูยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักได้เลยเนาะ เอาละมาดูกันนะจ๊ะ ชาวราศีกรกฎ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่า โอ้ย เสียใจมากเลยกับความรักครั้งนี้นะ เพราะคุณค่อนข้างทุ่มเทแล้วมีความจริงใจมอบให้คนคนหนึ่งมากๆ ให้แบบ เต็มที่อ่ะ ให้แบบความบริสุทธิ์ใจที่คุณมอบให้ไป แต่สิ่งที่ได้มาคือแบบโอ้โห การโดนทรยศหักหลัง โดนทำไม่ดีลับหลังใส่ หรือโดน ทิ้ง โดนไม่สนใจ โดนอะไรที่มันเลวร้ายกับคุณมากๆ มันทำให้คุณค่อนข้างสะเทือนใจ นะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีความอึดอัดแคบแค้นใจมากๆเลยในสิ่งที่เขาทำ และเขาก็ไม่ได้ยอมรับผิด ไม่ได้รู้สึกรู้สาในสิ่งที่เขาทำเลย ฉะนั้นคุณค่อนข้างเสียใจไหม เสียใจมาก เพราะคุณรู้เรื่องทุกอย่าง รู้เรื่องทั้งหมดดีนะ แล้วก็ปัจจุบันล่ะเป็นยังไงบ้าง ปัจจุบันคือช่วงระหว่าง 29 ถึง 30 กันยายนเนาะ เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้คุณก็ได้ข่าวคราวเข้ามาอยู่แล้วเนาะว่าเขาก็ยังทำตัว เหมือนเดิม ทำนู่นทำนี่อยู่ คุณก็รู้สึกแบบ ก็เหมือนเดิมอะเนาะ เหมือนคุณก็ปรงๆอะ <laughs> รู้นิสัยกันแล้วก็ปรงอะนะ เพราะเขายังทำตัวนู่นนี่นั่นอยู่อะ ฉันก็เลยเฉยๆนะ ก็แบบช่างเขา เขาจะทำก็เรื่องของเขา นะ ไม่อยากไปสนใจเท่าไหร่ แต่ว่าบางทีข่าวคราวมันชอบมาถึงคุณนะ แล้วด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ย ในบางครั้งบางคราตัวคุณกับตัวเขาต้องมีการพัวพันอีลุงตุงนาง ต้องบางท่านก็ต้องมีการติดต่อ บางท่านก็อาจต้องมีการพบเจอกันอยู่ประมาณนี้เนาะ มันทำให้เหมือนมันยังตัดกันไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่ แต่คุณก็เบื่อแหละ คุณไม่อยากไปอะไรมากมายแล้ว คุณไม่อยากแบบ คือไม่ได้ให้ใจเขาแล้วอะเนาะ ถ้าคุยดีมาก็ดี ทำไม่ดีก็เฉยๆไปนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า ในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คิดยังไงต่อกันนะจ๊ะ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ คุณเองก็รู้สึกไม่เอาแล้วล่ะนะให้ฉันกลับไปเป็นอย่างนั้นน่ะเหมือนเดิมฉันไม่เอาแล้วจริงๆฉันเบื่อฉันเหนื่อย นะคุณก็รู้สึกว่าคือคุณมองยอมรับความจริงว่าฉันไม่สามารถชนะใจเขาได้ไม่สามารถเปลี่ยนให้เขากลับกลายเป็นคนดีหรือคนที่รักคุณจริงได้ฉะนั้นคุณก็เลยรู้สึกไม่เอาอะฉันก็ไปเลือกทางอื่นแล้วกันในเมื่อมันทำอะไรได้เปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วฉันไม่ยอมเหมือนเดิมไม่เอาละพอ ให้กลับไปเหมือนเดิมก็ไม่เอาเนาะไม่ต้องมาวุ่นวายด้วยไม่ค่อยอยากกลับไปวุ่นวายเท่าไหร่เนาะต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดนะแล้วคุณจะมองได้ว่าจะไม่ต้องกลับมานะตอนฉันกำลังดีขึ้นแล้วไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายฉันกำลังจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาก็รู้แหละว่าคุณเป็นคนดีคนนึงนะแล้วคนที่รักเขาจริงเขาก็ค่อนข้างเสียดายเหมือนกันแล้วเหมือนอยากขอโอกาสคุณนะว่า อยากให้กลับให้มันดีขึ้นอีกครั้งนึงอะนะแต่เขาก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วเหมือนกันเขาก็รู้สึกแบบว่า ฉันก็ไม่รู้ทำไงให้คุณนะเปิดใจเขาหรือให้อภัยเขาฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่า ในเมื่อคุณไม่เปิดใจฉันเขาก็จะถอยไปเหมือนกันเขาถึงจะมีความเสียดายนะแต่เขามองว่าไม่รู้ทำไงแล้วอะไม่รู้จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงแล้วอ่ะปล่อยยอมปล่อยก็ได้นะครับเขากำลังคิดอยู่ในใจ แล้วมาดูในอนาคตเนาะระหว่างวันที่1ถึง15ตุลาคมเนี่ยชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงบ้างนะ มาดูกันเนาะ1-7 ตุลาคมกับ8-15เฮ้ยต้องบอกว่าไพ่แบ่งเป็น2ชุด ชุดแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่1-7 ตุลาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่8-15 ตุลาคมเนาะ โดยปกติเนี่ยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้ แต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ เอาล่ะมาดูกันเนาะ1-7 ตุลาคมเป็นยังไงบ้างเอ่ย 1-7 ตุลาคมคุณก็ happy ดีแหละไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่มีความสุขดีส่วนเขาคนนั้นก็ได้แต่มอง คุณอยู่ห่างๆว่าคุณเป็นยังไงทำอะไรอยู่เนาะแต่ว่าก็ไม่ได้มาเขาเรียกอะไรล่ะระหว่างที่รอคุณแอบมองคุณก็ทำก็เขาก็มองหาคนอื่นด้วยเหมือนกันเนาะ <laughs> ฉะนั้น แต่คุณก็รู้ดีแหละคือเขาทำใจแหละว่ามันว่าความรักมันไม่ดีขึ้นนะเขาก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองเหมือนกันนะครับส่วนคุณก็รู้ดีเหมือนกันว่าเขาก็ทำอะไรอยู่ <laughs> คือต่างฝ่ายต่างรู้ว่าต่างฝ่ายต่างรู้ว่าความรักนี้ไม่ดีกันต่างฝ่ายต่างก็ต้องมีทางเลือกใหม่ทางเดินอีกทางเดินหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณก็ไม่ได้สนใจนะว่าเขาจะไปสนใจใครคือมันรู้เองอ่ะเนาะแล้วก็รู้ด้วยรู้เองแล้วก็มีข่าวมาถึงคุณด้วยคุณก็เฉยๆแล้วระหว่างวันที่8ถึง15ตุลาคมล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ8ถึง15ตุลาคม ช่วงนี้ คือเขาเองก็รู้สึก ช่วงนี้เขาเองพยายามตัดใจจากคุณนะเพราะรู้สึกว่าในเมื่อความรักนี้มันไปไม่ได้แล้วก็พยายามตัดใจพยายามทำใจและตัดใจมากๆเลยเนาะจริงๆเขามีความเสียดายอยู่แล้วก็รู้แล้วว่าคุณนี่โกรธเขาหรือไม่พึงพอใจเขาอยู่อาจารย์ฉะนั้นแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำไงให้คุณดีขึ้นได้แต่ช่วงนี้คุณปกติมากเลยไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่อะไรคุณไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยยังชิวๆอยู่นะส่วนเขาเองอ่ะ ค่อนข้าง มันทำใจแล้วปล่อยวางและยอมรับความจริงมากขึ้นนะแต่คุณก็ happy ดีนะ <laughs> ส่วนตัวคุณเนี่ยเฉยๆนะครับในลักษณะนั้น ก็จบการดูดวงชาวราศีกรกฎไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า